请比较一下中国国旗、国徽和国歌与泰国的差异，并进一步思考国旗、国徽和国歌如何影响人们的精神。
ธงชาติจีนมีการใช้กันมาตั้งแต่ในยุคโบราณ ซึ่งก็ใช้ในการทำสงครามหรือการต่อรบต่อสู้กันนั่นเองค่ะ แต่มีการใช้กันอย่างจริงจังในยุคชุนชิว มีการใช้ธงชาติที่ชื่อว่าธงจักรพรรดิหรือธงฮ่องเต้ หวางหลงฉี ซึ่งมีลักษณะตามภาพนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นธงชาติจีนก็ต้องเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย ความเชื่อและค่านิยมของคนในยุคนั้น ซึ่งหลังจากที่จีนแพ้สงครามในช่วงราชวงศ์ชิง หรือสงครามฝิ่น ทำให้ชาวต่างชาติเข้ามาปกครองประเทศจีน จากนั้นก็ได้มีการถกเถียงหารือกันจนทำให้ชาติจีนได้ใช้ธงชาติอย่างเป็นทางการผืนแรกของประเทศ ซึ่งก็ได้แฝงความหมายต่างๆ ไปบนผืนธงชาติ แต่หลังจากการปฏิวัติซินไห่สำเร็จ ก็ได้ปรับเปลี่ยนธงชาติจากรูปสามเหลี่ยมเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า หรือธงมังกรสี่เหลี่ยมหวางหลงฉี ดังรูปภาพนี้เลยค่ะ พอมาถึงยุคของดร.ซุนยัตเซน ก็ได้มีการอภิปรายเรื่องธงชาติจีนขึ้นอีกครั้ง จนทำให้ได้ธงชาติที่มีชื่อว่าธงชาติห้าสี หรืออู่เซ่อฉี ความหมายของธงก็คือห้าเชื้อชาติภายใต้หนึ่งสาธารณรัฐ โดยแต่ละสีจะแทนเชื้อชาติที่รวมตัวกันอยู่ในสาธารณรัฐจีน เป็นความเสมอภาคของชนชาติต่างๆ ห้าชนชาติใหญ่ โดยสีแดงจะหมายถึงชาวฮั่น ฮั่นจู สีเหลืองหมายถึงชาวแมนจู หม่านจู สีน้ำเงินหมายถึงชาวมองโก เหมิงกู่จู สีขาวหมายถึงชาวหุย หรือชาวจีนมุสลิม หุยจู และชาวอุยกูร์ เหวอูเอ๋อร์ และสีดำหมายถึงชาวทิเบต จ้างจู คริสตศักราช 1927 รัฐบาลประชาชนของพรรคก๊กมินตั๋งจึงได้เปลี่ยนธงชาติอีกครั้งมาเป็น 青天白日满地红旗 หรือธงท้องฟ้าสดใสอาทิตย์สาดแสงแดงทั่วแผ่นดิน รัฐบาลสาธารณรัฐจีนที่ไต้หวันก็ยังคงใช้ธงนี้เป็นธงชาติมาจนถึงปัจจุบัน คนรุ่นใหม่นะคะจึงรู้จักธงนี้ในฐานะธงไต้หวัน และมาถึงธงชาติจีนในยุคปัจจุบัน อู่ชิงหงฉี หรือธงแดงห้าดาว หลังจากที่รบชนะพรรคชาตินิยมก๊กมินตั๋ง ซึ่งต้องพ่ายแพ้ถอยร่นไปตั้งรัฐบาลที่ไต้หวัน ภายใต้การคุ้มกันของสหรัฐอเมริกา พรรคคอมมิวนิสต์จีนก็ได้ตั้งรัฐบาลขึ้นมาใหม่ที่กรุงปักกิ่ง และสถาปนาประเทศเป็นสาธารณรัฐประชาชนจีน 中华人民共和国 ขึ้นในวันที่ 1 ตุลาคม คริสตศักราช 1949 และประกาศใช้ธงแดง 5 ดาวเป็นธงชาติอย่างเป็นทางการ โดยมีความหมายดังนี้คือ พื้นสีแดงหมายถึงสัญลักษณ์ของการปฏิวัติจีน ดวงดาวสีเหลือง 5 ดวง ซึ่งเรียงกันคล้ายกับลักษณะแผนที่ประเทศจีน หมายถึงความเป็นหนึ่งเดียวกันของชาวจีนทั้งประเทศ ภายใต้การนำของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งชาติจีน ดาวดวงใหญ่หมายถึงผู้นำแห่งกิจการงานทั้งปวง ได้แก่พรรคคอมมิวนิสต์แห่งชาติจีน ดาวดวงเล็ก 4 ดวงมีนัยสำคัญหลายประการ ดังที่เจิงเหลียนซงผู้ออกแบบธงชาติได้อธิบายไว้ดังนี้ ประชาชนชาวจีนซึ่งขณะนั้นมีราว 400 ล้านคน ชนชั้นหลักทั้ง 4 ในสังคมคือ ชนชั้นกรรมกร ชนชั้นเกษตรกร ชนชั้นนายทุนน้อยหรือเจ้าของกิจการขนาดเล็ก และชนชั้นนายทุนแห่งชาติกำลังสำคัญของประเทศ นอกจากนี้สีเหลืองยังหมายถึงชาวจีน ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มคนผิวเหลือง และประเทศที่มีดินสีเหลืองเป็นผืนแผ่นดินส่วนใหญ่ ธงชาติไทยที่โบกสะบัดขึ้นสู่ยอดเสา ถือเป็นความภาคภูมิใจในความเป็นไทยที่มีมาอย่างยาวนาน จุดเริ่มต้นของการใช้ธงเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติไทย เริ่มตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ที่ทรงมีพระราโชบายทำการค้ากับประเทศตะวันตก และใช้ธงสีแดงเป็นสัญลักษณ์ ต่อมาสมัยสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เพิ่มรูปวงจักรสีขาวอยู่ตรงกลาง เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของเรือหลวง ซึ่งมีความเชื่อว่าจักรคืออาวุธของพระนารายณ์ เพื่อสื่อถึงความเชื่อของคนไทยที่ถือว่ากษัตริย์คือสมมุติเทพ และยังพ้องกับราชทินานามเดิมคือเจ้าพระยาจักรี อันเป็นที่มาของนามราชวงศ์จักรีด้วย และในสมัยสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ทำรูปช้างเผือกยืนพื้นไว้ กลางวงจักรสีขาวที่ติดไว้กลางธงแดงโดยใช้เฉพาะเรือหลวงเท่านั้น ในสมัยสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงให้เอารูปจักรออกเพราะถือเป็นเครื่องหมายเฉพาะพระเจ้าแผ่นดิน ให้คงไว้แต่รูปช้างเผือกที่มีขนาดใหญ่ขึ้น และธงช้างเผือกเปล่าก็ได้ใช้เป็นธงชาติของสยามสืบมา จนกระทั่งรัชกาลที่ 6 ทรงให้แก้ธงชาติเป็นพื้นสีแดง กลางเป็นรูปช้างเผือกทรงเครื่อง ยืนแท่นหันหน้าเข้าเสาสำหรับเป็นธงราชการ แต่เมื่อครั้งเสด็จไปยังเมืองอุทัยธานี ได้ทอดพระเนตรเห็นธงช้างของราษฎรซึ่งตั้งใจรอรับเสด็จติดกลับหัว จึงมีพระราชดำริว่าธงชาติต้องมีรูปแบบที่สมมาตรเพื่อไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก จึงเปลี่ยนเป็นธงรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแถบยาวสีแดง 3 แถบ สลับกับแถบสีขาว 2 แถบ เรียกว่าธงแดงขาว 5 ริ้ว พุทธศักราช 2460 ได้เปลี่ยนแถบสีแดงตรงกลางเป็นสีน้ำเงินเข้มเจือม่วง เนื่องจากสีม่วงเป็นสีประจำวันพระราชสมภพ คือวันเสาร์ ซึ่งได้พระราชทานนามว่าธงไตรรงค์
ตราแผ่นดินของสาธารณรัฐประชาชนจีน หรือจงหวาเหรินหมินก้งเหอกัวกัวฮุย ตราแผ่นดินของสาธารณรัฐประชาชนจีน ตรงกลางเป็นรูปจัตุรัสเทียนอันเหมิน ภายใต้รัศมีดาวห้าดวง ล้อมด้วยรวงข้าวและฟันเฟือง ก่อนจะมาเป็นตราแผ่นดินของสาธารณรัฐประชาชนจีนในปัจจุบัน ย้อนกลับไปเมื่อเดือนกรกฎาคมปีคริสตศักราช 1949 ก่อนที่จะสถาปนาความเป็นสาธารณรัฐประชาชนจีน วันที่ 1 ตุลาคม สภาที่ปรึกษาทางการเมือง เปิดรับการออกแบบตราสัญลักษณ์ เพลงชาติและธงชาติจากทั่วประเทศ โดยมีความคิดว่าตราแผ่นดินของประเทศจีน ควรจะประกอบด้วยภาพจัตุรัสเทียนอันเหมิน ฟันเฟือง รวงข้าวสาลี และรวงข้าวเจ้ารวมอยู่ในภาพเดียวกัน ได้มอบหมายหน้าที่ในการออกแบบตราสัญลักษณ์นี้ให้กับคณาจารย์ภาควิชาโยธา มหาวิทยาลัยชิงหัว ภายใต้การนำของศาสตราจารย์เหลียงซือเฉิง สถาปนิกชื่อดังของจีน ตราแผ่นดินของสาธารณรัฐประชาชนจีน ภายในวงกลมที่คล้ายพวงมาลาพื้นสีแดง เหนือประตูดังกล่าวมีรูปดาวห้าดวง ซึ่งปรากฏอยู่บนธงชาติ หมายถึงความสามัคคีของคนในชาติ จากชนเชื้อชาติต่างๆ ห้าเชื้อชาติหลักในประเทศจีน รอบขอบวงกลมเป็นรูปรวงข้าวโอบล้อมทั้งสองด้าน สะท้อนถึงปรัชญาการปฏิวัติทางการเกษตรกรรม ส่วนตรงกลางด้านล่างสุดของตราเป็นรูปฟันเฟือง เป็นสัญลักษณ์แทนแรงงานอุตสาหกรรม เหตุผลที่ใช้ประตูเทียนอันเหมินเป็นองค์ประกอบหลักอีกหนึ่งส่วน เพราะว่าสะท้อนถึงเหตุการณ์ 4 พฤษภาคม หรือ 五四运动 เป็นวันที่ประชาชนและนักศึกษาทั่วประเทศออกมาต่อต้านการรุกรานของจักรวรรดินิยม และการกดขี่ของชนชั้นศักดินา ซึ่งเกิดขึ้น ณ สถานที่แห่งนี้ อันเป็นจุดกำเนิดของยุคจีนใหม่ ตราแผ่นดินของประเทศไทย ก่อนหน้านี้ประเทศไทยไม่ได้มีการกำหนดตราแผ่นดินที่ชัดเจนนัก มีแต่ตราประจำราชการที่ประทับลงบนเงินพดด้วง ซึ่งจะเปลี่ยนไปตามราชการของพระมหากษัตริย์ นักประวัติศาสตร์สันนิษฐานว่า สยามนำรูปครุฑพ่าห์มาใช้เป็นตราพระราชลัญจกรประจำแผ่นดิน ตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา โดยนำแบบอย่างการใช้ตรามาจากประเทศจีน โดยอ้างอิงจากจดหมายเหตุลาลูแบร์ ซึ่งบันทึกว่า ในสมัยกรุงศรีอยุธยานั้น พระมหากษัตริย์มีตราประจำพระองค์ แต่ในจดหมายเหตุดังกล่าวไม่ได้ระบุว่าตราเป็นรูปอะไร จึงสันนิษฐานกันว่าน่าจะเป็นตราครุฑพ่าห์ คือตรารูปพระนารายณ์ทรงครุฑ เนื่องจากไม่ทราบชัดเจนว่าสยามใช้เครื่องหมายอะไรเป็นตราประจำประเทศ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เสวกเอก หม่อมเจ้าประวิตร ชุมสาย ผูกตราประจำประเทศขึ้นเป็นครั้งแรกในพุทธศักราช 2416 โดยอิงกับหลักการผูกตราของทางยุโรปที่เรียกกันว่าเฮโรดรี ซึ่งตรานี้เรียกกันโดยทั่วไปว่าตราแผ่นดินหรือตราอาร์ม อันมีลักษณะดังต่อไปนี้ ส่วนบนสุดตรงกลาง คือภาพพระมหาพิชัยมงกุฎเปล่งรัศมี หมายถึงความเป็นพระมหากษัตริย์ สร้างขึ้นเพื่อเป็นเครื่องหมายแทนนามราชวงศ์จักรี ความหมายโดยรวมจึงแปลว่าพระมหากษัตริย์แห่งพระราชวงศ์จักรี ทางด้านซ้ายและขวาของพระมหาพิชัยมงกุฎเป็นรูปฉัตรเจ็ดชั้น อันเป็นเครื่องหมายแห่งราชาธิปไตย ใต้ลงมาเป็นรูปโล่แบ่งออกเป็นสามห้อง โดยส่วนบนแบ่งเป็นหนึ่งห้อง ส่วนล่างเป็นสองห้อง มีความหมายดังนี้ ห้องด้านบนเป็นภาพช้างสามเศียร ห้องล่างด้านขวาเป็นภาพช้างเผือก ห้องล่างด้านซ้ายเป็นภาพกริชคดและกริชตรงไขว้กัน ความหมายโดยรวมของรูปสัญลักษณ์ภายในโล่ จึงหมายถึงขอบขัณฑสีมาทั้งหมดของประเทศสยามในเวลานั้น ต่อจากฉัตรทางด้านขวาเป็นภาพคชสีห์ประคองฉัตร ส่วนด้านซ้ายเป็นราชสีห์ประคองฉัตร ทั้งสองฝ่ายนี้มีหน้าที่ป้องกันพระราชอาณาจักร และค้ำจุนพระราชบัลลังก์ ส่วนขอบโล่ด้านล่างสุดล้อมรอบด้วยพระมหาสังวาลนพรัตน์รัตนราชวราภรณ์ ซึ่งหมายถึงพระพุทธศาสนา ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ใช้ตราอามเป็นตราแผ่นดินในพุทธศักราช 2416 ต่อมาพระองค์มีพระราชดำริว่าตราอามที่ใช้เป็นตราแผ่นดินในเวลานั้นเป็นอย่างฝรั่งมากเกินไป และทรงระลึกได้ว่าพระเจ้าแผ่นดินสมัยกรุงศรีอยุธยาเคยใช้ตราพระครุฑพ่าห์มาก่อน ตราที่กล่าวถึงคือตราพระราชลัญจกรพระครุฑพ่าห์องค์เดิม จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ทรงเขียนพระราชลัญจกรพระครุฑพ่าห์ขึ้นเป็นตราแผ่นดินเพื่อใช้แทนตราอาม โดยครั้งแรกทรงเขียนเป็นรูปตราพระนารายณ์ทรงครุฑจับนาค ตรานี้ได้ใช้อยู่ระยะเวลาหนึ่ง ก็โปรดเกล้าให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ทรงเขียนตราครุฑขึ้นมาอีกครั้งเป็นตราวงกลม โดยยกรูปพระนารายณ์และนาคออกคงเหลือแต่รูปครุฑซึ่งเขียนเป็นครุฑลำตามแบบครุฑเขมร พื้นเป็นลายเปลวไฟ เมื่อนำขึ้นทูลเกล้าถวายก็ชอบพระราชหฤทัยและมีพระราชประสงค์ที่จะให้ใช้ตรานี้เป็นตราแผ่นดินถาวรสืบไป จะได้ไม่ต้องสร้างขึ้นใหม่เมื่อเปลี่ยนราชการ
March of the Volunteers เป็นชื่อเพลงประจำสาธารณรัฐประชาชนจีนฉบับปัจจุบันที่แปลมาจากภาษาจีนต้นฉบับว่า อี้หย่งจุนจิ้นสิงฉือ สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าเพลงม้าทหารอาสา โดยเนื้อร้องได้ถูกประพันธ์โดยเถียนฮั่นและทำนองถูกประพันธ์โดยเน่ยเอ๋อ แล้วเสร็จในเมื่อปีพุทธศักราช 2479 เมื่อพรรคคอมมิวนิสต์จีนสามารถปฏิวัติจีนสำเร็จขึ้นในพุทธศักราช 2492 รัฐบาลก็ได้ประกาศใช้เพลงม้าทหารอาสาเป็นเพลงชาติตลอดมา แม้ว่าในสมัยหนึ่งจะมีการเปลี่ยนเนื้อร้องเพลงนี้ก็ตาม แต่เนื้อร้องเดิมก็ยังคงเป็นที่นิยมมากกว่า ภายหลังรัฐบาลจีนจึงนำเนื้อร้องเดิมที่ประพันธ์โดยเถียนฮั่นมาใช้เป็นเนื้อร้องของเพลงชาติจีนอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งตราบจนทุกวันนี้ ม้าทหารอาสาหรืออี้หยงจุนจินสิงฉือเริ่มใช้ในฐานะเพลงชาติจีนอย่างไม่เป็นทางการในการประชุมนานาชาติที่กรุงปรากเชโกสโลวาเกียเมื่อปีพุทธศักราช 2492 ซึ่งเวลานั้นพรรคคอมมิวนิสต์จีนเพิ่งจะชนะสงครามกลางเมืองและได้ปกครองประเทศจีนส่วนที่เป็นแผ่นดินใหญ่ทั้งหมดผ่านการรับรองอย่างเป็นทางการจากมติสภาที่ปรึกษาทางการเมืองของประเทศในวันที่ 27 กันยายน พุทธศักราช 2492 และบรรเลงอย่างเป็นทางการครั้งแรกในพิธีสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีนเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2492 เพลงมาร์ชกองกำลังทหารอาสาเป็นเพลงที่ได้รับความนิยมสูงสุดในยุคปฏิวัติของจีน ซึ่งมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ การใช้เนื้อเพลงเดิมโดยไม่แก้ไข ก็เพื่อให้ชนชาติจีนระลึกถึงความยากลำบากในการก่อร่างสร้างจีนยุคใหม่ ปลุกเลือดรักชาติให้เดือดในการต่อสู้กับการรุกรานของต่างชาติ และเพื่อการปฏิรูปเดินหน้าอย่างถึงที่สุด มาร์ชทหารอาสาทำหน้าที่สะท้อนถึงพลังและจิตวิญญาณของประชาชนในประเทศ ทั้งท่วงทำนองที่มีพลัง และเนื้อหาเพลงที่ให้ความรู้สึกถึงความฮึกเหิม ไม่กลัวที่จะบุกไปข้างหน้า เป็นตัวแทนของการรวมใจเป็นหนึ่งของคนจีน ให้ความรู้สึกแห่งความภาคภูมิ กระตุ้นความสามัคคีและจิตวิญญาณของการต่อสู้ เพลงชาติไทยนั้นได้ถือกำเนิดขึ้นหลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ในขณะที่ธงชาติไทยนั้นได้เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 6 ซึ่งในขณะนั้นยังใช้เพลงสรรเสริญพระบารมีในฐานะของเพลงชาติอยู่ จนต่อมาได้มีการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองจากระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตย ดังนั้นเพลงชาติไทยนั้นจำเป็นจะต้องมีเนื้อหาที่กล่าวถึงความเป็นชาติไทยและประชาชน ทางคณะราษฎรจึงมีคำสั่งให้ประพันธ์เพลงชาติขึ้นมาใหม่ โดยการประพันธ์ในครั้งแรกแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2476 โดยผู้ประพันธ์ทำนองเพลงชาติในครั้งนั้นคือ พระเจนดุริยางค์ปิติวาทยากร ส่วนผู้ประพันธ์คำร้องในครั้งนั้นคือขุนวิจิตรมาตราสง่ากาญจนาคพันธ์ แต่คำร้องเพลงชาติในขณะนั้นมีคำว่ายึดอำนาจปรากฏขึ้น ส่งผลให้มีการประกาศห้ามร้องเพลงชาติอยู่ในขณะหนึ่ง หลังจากนั้นในรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม ได้มีการเปลี่ยนชื่อประเทศจากประเทศสยามเป็นประเทศไทย ส่งผลให้เกิดการประพันธ์เพลงชาติไทยขึ้นมาใหม่ เนื่องจากเพลงชาติเดิมมีคำว่าสยามอยู่ในเนื้อร้องมากเกินไป ทางรัฐบาลจอมพลป.จึงมีคำสั่งให้เกิดการประพันธ์เพลงชาติไทยขึ้นมาใหม่ ในปีพุทธศักราช 2482 โดยทางรัฐบาลให้ประชาชนส่งเข้าประกวด ผู้ชนะการประกวดในครั้งนี้คือหลวงสารานุประพันธ์ และนี่เป็นเพลงชาติไทยที่ได้ยินต่อเนื่องกันมาจนถึงปัจจุบัน เพลงชาติไทยนั้นได้แสดงถึงความเป็นเอกราช ความสามัคคี และความรักใคร่ปรองดองกันในหมู่พี่น้องประชาชนชาวไทย ซึ่งก็เหมือนเป็นตัวแทนในการปลุกเร้าให้ประชาชนหวนระลึกถึงความพยายามของบรรพบุรุษในอดีตที่กอบกู้เอกราชของประเทศไทย และเพลงชาติไทยยังได้สื่อถึงวัฒนธรรมประเพณีอันเก่าแก่ของชาติ และสื่อถึงความสามัคคีของคนในชาติได้เป็นอย่างดี
เปรียบเทียบความแตกต่างของธงชาติสาธารณรัฐประชาชนจีน และธงชาติประเทศไทย จะเห็นได้ว่าสาธารณรัฐประชาชนจีนจะให้ความสำคัญกับคนทุกชนชั้นทางสังคม โดยแสดงออกผ่านทางดวงดาวทั้ง 5 ดวง แต่ส่วนของธงชาติไทยจะเห็นได้ว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมักมีความเกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์เป็นส่วนใหญ่ ทั้งทางตรงและทางอ้อม จะเห็นได้จากการใช้จักรที่เป็นเครื่องหมายเฉพาะพระเจ้าแผ่นดิน รวมไปถึงช้างที่มีความเกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์ไทย และสุดท้ายเป็นเรื่องของสี ก็ยังคงมีความเกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์ คือสีน้ำเงิน ที่มีความหมายถึงพระมหากษัตริย์ผู้เป็นประมุขของประเทศ รวมไปถึงการมองพระมหากษัตริย์เป็นสมมุติเทพ เปรียบเทียบความแตกต่างของเพลงชาติไทยและเพลงชาติจีน เพลงชาติไทย เนื้อเพลงจะแสดงถึงความเป็นเอกราช ความสามัคคี และความรักใคร่ปรองดองกัน ซึ่งก็เป็นเหมือนสิ่งแทนในการปลุกเร้าให้ประชาชนหวนระลึกถึงความพยายามของบรรพบุรุษที่กอบกู้เอกราชในอดีต เพลงชาติไทยจึงเป็นสิ่งที่เน้นสื่อถึงวัฒนธรรมประเพณีอันเก่าแก่ของชาติ และสื่อถึงความสามัคคีของคนในชาติ ในขณะที่เพลงชาติจีนนั้นมองเพลงชาติว่าควรทำหน้าที่สะท้อนถึงพลังและจิตวิญญาณของประชาชนในประเทศ และเนื้อเพลงให้ความรู้สึกถึงความฮึกเหิม ไร้ซึ่งความกลัว ก็เพื่อให้ชนชาติจีนระลึกถึงความยากลำบากในช่วงก่อร่างสร้างจีนยุคใหม่ ปลุกเลือดแห่งความรักชาติให้เดือดในการต่อสู้กับการรุกรานของต่างชาติ แสดงให้เห็นว่าเพลงชาติไทยนั้นสื่อไปในทางที่ว่าให้ระลึกถึงการกู้เอกราชของบรรพบุรุษ และสื่อถึงความสามัคคีของคนในชาติ แต่เพลงชาติจีนสื่อให้เห็นถึงความไม่ประมาทต่ออันตราย แม้จะอยู่ในภาวะสงบสุขก็ตาม ความแตกต่างของตราแผ่นดินสาธารณรัฐประชาชนจีน และตราแผ่นดินประเทศไทย จากการออกแบบตราแผ่นดินจะเห็นได้ว่าประเทศจีนจะออกแบบตราแผ่นดินโดยอิงจากพื้นฐานของความเป็นจริงหรือวันสำคัญ เช่น เหตุการณ์สำคัญวันที่ 4 พฤษภาคม อู่ซื่อยื่นต้ง แต่ส่วนของประเทศไทยนั้นต่างกัน เพราะประเทศไทยได้อ้างอิงจากสิ่งสมมุติ หรือความเชื่อความศรัทธาของคนในสังคม ยกตัวอย่างเช่น ครุฑ ที่เป็นสัตว์ในเทพนิยาย และเชื่อว่าครุฑเป็นพาหนะของพระนารายณ์ ใช้เป็นสัญลักษณ์ของพระราชอำนาจแห่งพระมหากษัตริย์ ผู้เป็นประมุขของชาติ และเป็นองค์อวตารของพระนารายณ์ตามแนวคิดสมมุติเทพ